นรชนใดได้ประสบคุณใหญ่เพราะได้เจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ของพระศาสดาพระองค์นั้น อะไรเล่าชื่อว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากสำหรับคนเช่นนั้น ต่อไปเราจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tassa bhagavato
arahato
sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ
saraṇaṃ
gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho,
Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ
lokassāti. Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā.
ถึงแม้วัดเหล่านั้นจะมีการสร้างพระเจดีย์ใหญ่โตก็ตามที วัดเหล่านั้นก็ไม่ได้มีการบูชาสักการะรวมแรงร่วมใจกันของท่านทั้งหลายมาบูชากันอย่างนี้ และอาศัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจางของพวกเราที่ทำตัวเป็นแบบอย่าง แนะนำวิธีการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเป็นชาวพุทธบริษัทต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงในการบูชาสักการะ นะ ที่ต่ำที่สูงของเราก็คือพระรัตนตรัย เป็นที่ต่ำที่สูง แล้วหลังจากนั้นก็เป็นมารดาบิดาครูบาอาจารย์ แล้วก็บุคคลผู้มีชาติวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิมากกว่าเราท่านทั้งหลาย ได้บูชาสักการะ โยมจะเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวบูชาเสร็จแล้วที่สวดบุญกุศลแผ่เมตตากันก่อน พระบรมธาตุเจดีย์วัดเกาะดอนเลี้ยวของเรา เป็นภาพที่เกิดขึ้นไม่ได้บ่อยนักนะโยม ที่จะมีภาพบรรยากาศเหล่านี้เกิดขึ้นมา และหลายร้อยหลายพัน ใจเย็นๆ หลังจากที่เราได้ใช้วจีสุจริตในการเปล่งคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้าที่มีคุณเป็นอจินไตย คุณของพระธรรมก็มีคุณเป็นอจินไตย คุณของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็มีคุณเป็นอจินไตย ไม่ต้องพูดถึงว่าวิบากผลแห่งบุคคลผู้มีจิตเลื่อมใส ในวัตถุที่เป็นอจินไตย แล้วก็ได้บูชาสักการะในวัตถุที่เป็นอจินไตย มันจะมีผลมากมายขนาดไหน อันนี้เราอาจจะไม่เห็นผล ว่าเรายังไม่ได้ผลของมัน แต่เราได้ฟังในพระไตรปิฎกที่